ไงบ้างกับงานนี้สำหรับ Pit Babe
ก็ต้องขอบคุณทาง ICONSIAM ก่อนนะครับที่เป็นเกียรติคือพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีส่วนร่วมได้มาโชว์ในงานงานนี้นะครับแล้วก็
ใช่
อยากให้ทุกคนมาสนุกแล้วก็เคาน์ดาวน์ข้ามปีไป
Enjoy ไปด้วยกัน
พร้อมๆกันนะครับ
ครับ ทางพวกเราก็จะแบบตั้งใจซ้อมแล้วก็จะทำโชว์ออกมาให้ดีครับผม
เอาตรงๆถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่สำหรับพวกเรามากๆ แล้วก็การที่ Pit Babe เนี่ยได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นโชว์ใหม่
อืม
แน่ๆ แล้วก็เป็นอะไรที่อลังการกว่าเดิมพวกเราก็จะตั้งใจมากกว่าเดิมแล้ว
เออ
สุดความสามารถของพวกเราแล้วกัน
ครับหวังว่าจะมาสนุกด้วยกันเยอะๆครับ
เขาเรียกว่านักแสดงที่เต้นได้
อ้าวคุณว่าไงคุณว่าไง
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นอยู่แล้ว โอ้โห น่าจะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเรา
ใช
ตอนนี้ตอ่นนี้
เป็นแบบครั้งแรกเป็นเวทีเขาระดับโลกเขาดาวเขาระดับโลกแล้วเรามายืนกันประมาณ
แน่นอนแน่นอน
สิบสอง คนนะครับ เราไม่ได้มากันแค่นี้
เออ
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะสนุกแค่ไหนครับ
ครับ
เมื่อเมื่อกี้ได้นั่งฟัง line up ของงาน
ครับ
เขาดาวปีนี้ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับว่ามันยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหนสำหรับสำหรับเขาดาวที่
อ่าเห็นแล้วครับ
ICONSIAM
ก็เอาตรงๆผมก็ได้มาร่วมเขาน์ดาวน์ที่นี่หลายครั้งแล้ว
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่มาเขาน์ดาวน์ที่เนี่ยก็ต้องมาดูพลุ
อืม
แล้วก็เขาก็จัดงานอลังการทุกครั้งนั่นแหละ แล้วก็ครั้งนี้มีพี่ลิซ่ามาด้วย
ใช่
อ่า
ยิ่งเลือดเข้าไปอีกยิ่งปังไปอีก
ตื่นเต้นมาก
แล้วพี่นัทเขาตื่นเต้นที่ได้เหมือนได้ขึ้นด้วยกันแล้วกัน
ห้างแตก
feel feel
เพราะว่า
แน่
เขาเป็นครั้งแรกเราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ก็ขอแบบ
ครับผม
เราต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรขนาดไหนความพร้อมขนาดไหนครับสำหรับงานนี้
ก็เมื่อวานเลิกตีหนึ่ง
อ่า
อ่ายังไง
ก็ก็
ซ้อมหนักครับ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังซ้อมเพื่องานของพวกเราด้วย Level Up
ครับผม
ที่
อีก
ที่กำลังจะ
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้
ครับผม
ก็เป็นโชว์ใหม่ของพวกเรา แล้วก็เป็นเพลงใหม่ของพวกเรา แล้วก็จะมี เอ็ม วี ด้วยที่จะปล่อยเร็วๆนี้ครับผม
ก่อนก่อนเข้ารายละเอียดของ line up ของ Pit Babe กันคือเรื่อง line up ของเอาฝากงานนี้ก่อน
จะฟังงานนี้ก็
อ่าฝากงาน
โอเคโอเค
ชวนเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานเขาดาวที่ ICONSIAM
ก็พวกเราเอ่อไม่ใช่แค่สี่คนนะครับ พวกเราทั้งสิบสองคนนะครับ Pit Babe ก็เต็มที่มากๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับโชว์ของพวกเรานะครับ อยากให้มาร่วมสนุกไปด้วยกันเยอะๆนะครับ
โอเควันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้ว
ครับ
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับเรื่องแอปของ Pit Babe
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์ดี
ไม่เก่งเรื่องตัวเลขเลยพี่หนุ่ม <laughs> แต่เราพวกเราก็เต็มที่เราเราเราเต็มที่แบบ
อ่านัดยังไง
เราก็ตั้งใจซ้อมกันอย่างเต็มที่ก็คือด้วยความที่พอมันเป็น Level Up แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ทุกโชว์อย่างเงี้ยครับเราก็คาดหวังว่าจะให้แฟนๆที่มาดูอะสนุกไปกับพวกเราให้ได้มากที่สุด
อืม
แล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศการ Level Up ของพวกเราเนาะ
อ่ะ ก็หวังว่าทุกคนที่ที่ได้มาในวันนั้นเนี่ยก็จะได้รับถึงความ level up นะ พวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วก็เพลงเนี่ยมันก็เป็นเพลงที่เร็วขึ้นแล้วก็ใหม่ขึ้น และทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบการเต้นใหม่ choreograph ใหม่มีโซฟี่เข้ามาช่วยทำ choreograph ให้เราระดับโลกเลย
อ่า
แต่พวกเราเนี่ยก็เป็นแบบนักแสดงเต้นได้ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับผม
ใช่เต็มที่อยู่ครับ
เต็มที่เต็มที่ครับ
ครับผม
ที่จริงแล้วตอนนี้คือเราเราน่าจะพร้อมกันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเลยนะสำหรับความพร้อมของ
ก็
คิดว่า
ทุกคน
เอาเป็นว่าพร้อมพร้อมครับพร้อมมากๆแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามเก็บแบบลายเต้นอะไรนิดหน่อยแล้วก็เก็บเอ่อโชว์
อืม
ที่เป็นโชว์เดี่ยวของบางคนที่มี
อ่า
spoil ไปแล้วอ่าอะไรหรือเปล่า This is me อะไรเนี่ย
แสดงว่าต้องมีเซอร์ไพรส์ที่ซ่อนมาเยอะแน่นอนสำหรับ
เยอะแต่ว่าบอกไม่ได้พี่หนุ่มเยอะแต่บอกไม่ได้จริง
ครับบอกเลย
แล้วหนูอ่ะหนูมีอะไรของ
เออหนูหนูมีอะไร
เออ
ของหนูก็มีนะพี่ได้ยินมา
มีความรักให้กับแฟนๆทุกคน
เออหัวใจอยู่ข้างไหน
อ้าว
หัวใจอยู่นี่ไงหัวใจให้อยู่กับแฟนๆหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ อ่าโอเค
อ่า มันจะต้องมี part โชว์รวมแล้วก็ part โชว์เดี่ยว part โชว์คู่อะไรอย่างเงี้ยฮะเราแบ่งกันยังไงฮะเรา เราพูดกันยังไงฮะ
ก็ตอนนี้ตอนนี้นอกจาก จะเป็นคู่ของซีรีส์ด้วยเนี่ยเราจะมีเป็น part ของ unit ที่ที่นำเด็กๆที่มีความสามารถทางด้านการเต้นหรือว่าการร้องแรปอย่างเงี้ยมารวมกัน
ชอบ
นะครับ
ก็จะเป็น unit ที่ตั้งขึ้นมาอีก unit หนึ่งครับ ที่จะเปิดตัวในวันนั้นแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใครแต่แฟนๆเขาเห็นเดากันอยู่
ๆพอจะเดากัน
อ่าได้ได้ได้ยินเพลงกันไปแล้วบ้าง
ได้
ใช่มี spoil ไปแล้วครับ
แต่ก็มีเพลงใหม่หลายเพลงเหมือนกันอ่า
เพลงใหม่เพลงเพลงใหม่เยอะ
โอ้เพลงใหม่เพียบ
อ่า
เพลงใหม่เพียบ
กี่เพลงทั้งหมดเพลงใหม่ที่เราจะได้ฟังกันสำหรับ
อุ้ย
อ่า
สองร้อยสิบเก้าเพลงค่ะ
<laughs> ก็เยอะอยู่ก็ทำทำใหม่เยอะคือพี่ชอนเนี่ยเขาโยนโจทย์ไปให้เอ่อพี่ดอทคนที่ทำเพลงเนี่ย
อ่า
ทีเดียวคือแบบสิบกว่าเพลงรวมทุกอย่างเลยนะทั้งซีรีส์ทั้งอะไรด้วยสิบยี่สิบกว่าเพลงอ่ะก็เยอะมากครับ
อ่า อ่า มีเพลงมีเพลงเดี่ยวบ้างไหมฮะ
มีครับมีแน่นอนมีแน่นอนทั้ง
แล้วคุณมีเพลงเดี่ยวมาเลยเหรอนั้นมีเพลงเดี่ยวไหม
คุณก็พูดไปเถอะเขาเดาได้หมดแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกพี่หนุ่มยังไม่มีใครรู้หรอกพูดไม่ได้เดี๋ยวพูดแล้วไม่เซอร์ไพรส์
เออแต่ต้องหลายคนอาจจะลุ้นเพลงคู่ของนัทกับเพลง
ก็
มีไหมมีไหม
มีไหมไหม มีอยู่แล้ว เออ
ก็
ก็พี่พูด
อาจจะมีในท่านขุน
อ่า
ก็รอติดตามดูในท่านขุน
คือคือ Pit Babe Anniversary เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันของ Pit Babe ในครบรอบหนึ่งปี แฟนๆอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับ Pit Babe ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่จริงมันเป็นการกลับมาที่แบบเป็นการต่อยอดของแต่ละคนด้วยอาจจะมีโชว์ต่างๆของซีรีส์เรื่องอื่นที่แฟนๆเอ่อที่นักแสดงเนี่ยได้ไปแตกแยกทำกันครับ
หลายหลายคนคาดหวังอะไรถ้าเธอพูดอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่า spoil
อาจจะได้
เออ
แล้วกันเพราะมันใกล้ละใกล้
เห็นโชว์อาจจะ
ใช่ใช่
ถึงวันละ
ได้เห็นโชว์ของท่านขุนไหมคะ
ใช่ใช่ ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นการ
อะ
level up ก็คือเป็นการต่อยอดของพวกเราทั้ง สิบสอง
อ่า
คนเนาะก็ดูกันไปว่าแต่ละคนจะต่อยอดแล้วก็จะ
ตอบไม่ตรงคำถามเอาใหม่
level up กันไป แบบไหน พูดได้แค่นี้แหละ
เออ
อ่ะล่าสุดพูห์กับพาเวลเพิ่งไปขึ้นเวทีหมีเนยมา
อ่าน้องเนยน้องเนย
อื ม
เออเป็นไงบ้างฮะ
น่ารักเขิน
โอ้น่ารัก
เห็นเมื่อวานบ่นคิดถึงอยู่นะ
<laughs> น้องเนย
น้องเนยน่ารักก็
เออเป็นไงบ้างภูลูกเราชื่อเรานี่ก็หมีเหมือนกันนะภู
ก็
เออ
เออ
เรียกได้ว่าหมีภูเจอน้องเนย
เป็นไงวันนั้นสนุกไหม
สนุกน้องเขาน่ารักมากโอ้โหอะเอาจริงแบบ น่ารักทุกตรงอ่ะแบบ
น่ารักทุกตรง
ทุกทุกท่าทุกท่าที่เขาทำอ่ะมันมีแบ่บ
ใช meaning
เออ
ที่แบบน่ารักน่ารัก คือคือวันนั้นเป็นเหมือนเป็นเป็นโชว์แรกที่พวกเราได้ไป ถือว่าร่วมงานกับศิลปินสาวสวยอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็
อายุน้อยด้วยนะ
อายุน้อย <laughs> อายุน้อยที่ดังมากด้วย
เต้นเก่งด้วย
ใช่
บอกเลยว่าคอนเทนต์นี่เขาดูทีเดียวได้หมดเลย
คือ ใช่วันนั้นเราเราเราเอาคอนเทนต์ไปให้เขาว่าเราขอทำคอนเทนต์ หน่อยได้ไหมครับ แล้วเราก็ไปโชว์ให้เขาดู แล้วน้องเขาแกะ เขาดูครั้งเดียวเขาขอดูครั้งเดียวแล้วเขาแกะเลยทีดีทาดานี่คือเต้นได้เลยแต่น้องเต้นแบบเมราด้วยนะแบบมุมมุมแบบ
เออ
TikTok ด้วย
เออ
สุดยอดจริงๆ สนุกครับสนุก
เป็นไงได้ได้เขาเรียกนะได้ฮิวใจไหมคะพอได้เจอน้องแล้วเออ
นี่
แน่นอนแน่นอน วันนั้นก็สนุกได้ฮิวใจเหมือนได้ไปเจอเมนตัวเองแหละ แล้วก็คือเราเราเคยไปดูเขาเคยไปดูเขาแล้วแบบได้ได้มาร่วมงานด้วยกันมันก็ถือว่าเป็นอีก
เออ
milestone หนึ่งของชีวิตผมแล้วกันสนุกมาก
คุยกับน้องได้ใช่ไหมครับ
คุยได้
เออน้องว่าไงบ้าง
ที่จริงถ่ายถ่าย
น้องน้องรู้จัก Pit Babe นะ
น้องรู้จักวันนั้นอ่ะ
เออ
เอาเอาเลยเหรอ
เออ
<laughs> ไม่ตอนซ้อมอ่ะคือผมเข้าไปแล้วน้องเขาทำท่าแบบนี้ทำอย่างนี้ แล้วเขาทำแง่นแง่นแง่น
อ๋อขี่มอไซค์โรเซ่โรเซ่
เขาบอกว่ารู้แล้วผมแล้วผมถามว่าขี่มอเตอร์ไซค์เหรอเขาบอกใช่ แล้วเขาผมถามว่ารู้จักโรเซ่ไหมเขาบอกอืมแล้วเขาถามว่าไปขี่ด้วยกันไหมเขาบอกบึ้นอย่างงี้ <laughs> น่ารักน่ารัก
จริงไหมคะหลายๆคนพอร่วมงานกับน้องหมีเนยก็จะกลายเป็นสามขวบเหมือนกันเออจะมีความ
อืม
ใช่ครับ <laughs> อะไรพี่นัท
อะไรอะไร
แรงนะเราอ่ะ ผู้จัดการ
นัดนัดเริ่มเจ็บคอแล้ว
ติดคอ นั่นแหละสนุกสนุก
อย่างอย่างนัดกับปิงอยากอยาก
อ้าว
อ่าอ่า
นี่ซีรีส์คุณจะมาแล้วเร็วๆ
เออ
อยาก
นี้
นัดกับเป็นไปบ้างไหมเออ
ครับ มีโอกาสก็อยากไปเจอครับ
เออแต่ก็คือก็ติดตามผลงานน้องเหมือนกัน
ครับติดตาม น่ารักไหมไม่รู้เพลงล่าสุดนี่เดี๋ยวรอดูใน TikTok พาเวล
หิวใจหิวใจถ่ายไปแล้วอย่ารอลงเลย
รอดูใน TikTok พาเวลได้เลย
ใน part ของซีรีส์คู่เราบ้างคะ
อ่า เป็นไงบ้าง
หลายๆคนรอ
ครับก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดกล้องเต็มที่แล้วครับเร็วๆนี้แล้ว
ใกล้แบบจริงๆด้วยนะ
ใกล้มากๆใกล้
ง่ายเปิดจริง
ใกล้แบบจริงๆ
มากๆใกล้ใกล้
เพราะที่ผ่านมาเหมือนกับแบบอาจจะต้องแบบทุ่มเทเวลากับ
ใกล้แบบไม่เม็ด
เอ่อกำลังในทางด้านของ Level Up
อ่ะ
แต่พอ Level Up เสร็จปุ๊บก็จะเตรียมตัวเปิดกล้อง
ลุยกันต่อเลย
ใช่
ต้องฟิตร่างกายอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้โหคนนี้เขาแบบ
ตลอดครับ
แต่ส่วน
ๆโอ้โห
เอ๊ะตัวใหญ่ขึ้นมาก
ก็ฟิตร่างกายอยู่ตลอดเพื่อเพื่อให้แบบว่าร่างกายพร้อมกับหลายๆอย่างอากาศร้อนสภาพอารมณ์
อืม
ครับเรา
สภาพอารมณ์แปลกๆปะ
อะไรนะ
ต้องใช้อากาศร้อน
ในการแสดงคือการ
อ๋อ
เออการ
แสดง
อ๋อ
แสดง
การ
กัน
มันมี
แสดง
มันมีอารมณ์หลายๆอารมณ์เข้ามาเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่
แต่เป็นก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ
ความพร้อมมันน่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โตโต
นัดอยู่ใกล้ ตัวเป็นไงบ้างเห็นเขาแล้ว
ก็จริงๆก็ดีใจที่แบบว่าเออเขาตั้งใจอะไรเงี้ยแล้วก็ภูมิใจครับที่แบบว่า คือเหมือนพอเราทำงานตรงนี้ด้วยกันเนาะเราเหมือนเป็น partner กันเราก็ดีใจที่แบบ เอ่อคนที่อยู่ข้างๆเราเป็น partner กับเราแบบพร้อมที่จะแบบสู้ไปกับเรา
อย่างนั้นเองก็เดี๋ยวต้องมีภารกิจคือต้องเดินบนส้นสูงถูกไหม
ทั้งเรื่องไหมทั้งเรื่องไหม
ไม่ทั้งเรื่องไม่ทั้งเรื่องก็เป็นก็ก็ก็เป็นบาง
เอาไว้ทางเรื่องไว้
part ครับเป็นบาง part กับส้นสูงแล้วก็มีฝึกเอ่อ หลักๆก็คือจะมีให้เทรนเนอร์มาแล้วก็ เอ่อ train ออกกำลังกายบนรองเท้าส้นสูงแทนที่จะเป็นกับผ้าใบ
จริง
ยากไหมพอพอต้องไปใช้ชีวิตกับรองเท้าส้นสูง
ยากนะคือ ครั้งแรกที่ใส่จำได้เลยว่าแบบเขาไม่น่าคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาสิ่งนี้แบบถูกคิดค้นมาทำไมกันหรอแบบมันเดินมันเดินมันทรมานมากจริงๆแต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วมันมันก็เริ่มชินพอเริ่มชินมันก็ได้ซึมซับ ความสวยงามแล้วแบบมันก็มันจะมีจริตอะไรบางอย่างที่แบบว่าถ้า ถ้าไม่ใส่ก็อาจจะยากนิดนึง
อ่าก็มารอดูว่าจะมีการผาดโผนบนรองเท้าส้นสูงหรือไม่ แล้ว part ของหนูนะคะซีรีส์
สิงสาลาตายของเราไอ้
สิงสะ
เรา
ยพี่เวฟสองมาก่อน
เราก็ใส่ส้นสูงอยู่นะตอนเนี้ย
เราจะสูง
แต่พี่เวฟสองมาก่อน
ส้นสูงกันด้วยเหรอ
<laughs> นี่ก็ส้นสูงอยู่
ใช่ไหม
อะไรนะครับ
พี่เวฟสองมาก่อนสิงสาลาตายใช่ไหม
Pit Babe สองก่อนครับ
เล็บสองครับ
ตอนนี้ก็กลับมา Pit Babe สองก่อน เดี๋ยวทุกคนก็เริ่มเริ่ม
บทมาแล้ว
อย่าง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 สองคนนี้เขาเขาเขาจะควบคู่ไปเลย
สองคนนี้น่าจะหนักนะ
ก็จะ
เดี๋ยวโชว์ดีนะ
ยากหน่อยก็สู้ๆนะครับ
เออยากหน่อยมันจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยน
ครับ
challenge ตัวเองเรื่องเรื่อง
ต้องต้อง challenge ตัวเองว่า
character ตัวละคร
ฉันคือใครและใครคือฉันในวันนี้งงไปหมดแล้ว
คือชาย
เออน่าจะยากอยู่
นั่นแหละเดี๋ยวก็จะเปิดกล้อง Pit Babe เหมือนกันเร็วๆนี้ครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้อวยพรปีใหม่ให้พี่ๆสื่อ อวยพรปีใหม่
Hi
ทีละคนเลยทีละคนเลย
Hi
อ่ะทีละคนเลยก็ได้
ก็ขอสุขสันต์เอ่อสุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้านะครับสำหรับทุกๆคนเลยนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนก็ระมัดระวังนะครับดูแลสุขภาพอย่าลืมกลับบ้านไป ไหว้ผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันปีใหม่นะครับก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับอะไรที่ไม่ดีก็เริ่มต้นกันใหม่ในปีหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมมาร่วมเคาน์ดาวน์กับพวกเราในงาน Thailand Amazing Countdown ด้วยนะครับ
ก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ทั้งผู้ชมทางบ้านแล้วก็พี่ๆสื่อด้วยนะครับ ยังไงแก๊ง Pit Babe นะครับ อย่าลืมพวกเรานะครับ พวกเราก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ แล้วก็เข้าดาวปีนี้มาเจอกันได้ที่นี่เลยครับ ICONSIAM ครับผม
ก็ Happy New Year นะครับ ก็ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขแล้วก็ คิดสิ่งใด สมหวังตามปรารถนาทุกอย่างนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับที่นี่ครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลกครับ Amazing Thailand Countdown ICONSIAM ครับ แล้วก็มาเจอกับพวกเราครับ วันที่ สามสิบเอ็ด นี้ครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต อินเสิร์ตแป๊บนึงลูก